ท่านเพื่อนสันตรรมิกาทั้งหลายและบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทสำหรับคืนนี้ที่กำลังบันทึกอยู่นี่เป็นคืนของวันที่9ตุลาคม2,526ันาสหำหรับวันนี้ที่พูดมันแล้วก็จบเรื่องราวขาองทุมบิกาสูตร ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสกับมิโครทปปริภาชกแต่ว่าในตอนท้ายเรื่องพระองค์ทรงตรัสว่าถ้าบุคคลใดปฏิบัติเข้าถึงแก่นความดีที่พระองค์ทรงสั่งสอนองค์สมเด็จพระจินวรทรงยืนยันว่าถ้าปฏิบัติต่อไปตามขั้นของอริยสัจ ถ้ามีบาร,รมีแก่กล้าจะได้บรรลุอรหันต์ภายในเจ็ดวันถ้ามีบาร,รมีอย่างกลางจะได้บรรลุอรหันต์ภายในเจ็ดเดือนถ้ามีบาร,รมีอย่างอ่อนก็จะได้บรรลุอรหันต์ภายในเจ็ดปีตอนนี้ละบรรดาท่านพิสุสมเณีทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ต้องหันเข้ามาสนใจกับอริยสัจคำว่าอริยสัจนี่หมายความแบบเป็นสัจจะอันหนึ่งที่ทำคนให้เป็นพระอริยเจ้าสัจจะหมายถึงความจริงคือบุคคลที่จะเป็นพระอริยเจ้าได้ต้องยอมรับความจริงความจริงที่ยอมรับถอยไว้ได้ก็คือทุกข์ การเกิดเราพบกับความทุกเป็นความจริงอันหนึ่งและก็สิ่งที่เราให้ทําให้เราเกิดเป็นทุกข์ก็เพราะอาศัยสมุทยัยคำว่าสมุทัยได้กตัญหาวันนี้ก็มาพูดถึงทุกข์กันเท่านั้นก็พอถ้าบุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลบุญบุนั้นที่ว่าเห็นอริยสัจ บุคคลใดเห็นอริยสัจบุคคลนั้นเชี่ยวเห็นนิพพานสำหรับทุกได้กความเกิดเหตุที่ทำให้เราทุกได้กความเกิดอย่างเดียวถ้าเราไม่เกิดก็ไมีไม่มีอะไรเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเกิดมาแล้วขอได้โปรดช่วยพิจารณาให้ดี <c oughs> ว่าเราต้องพบกับอะไรบ้างสิ่งที่เราจะพบจัดว่าเป็นนามธรรมาหรือว่ามันจะเป็นรูปประธรรมก็ช่างเถอะถ้าผลนเขินพูดไปพูดมาก็จะเถียงกันนั่นก็คือความรักเมื่อเราเกิดมาแล้วเราต้องพบกับความรัก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความรักมีที่ไหนความทุกข์มีที่นั่นความรักมีที่ไหนความเศร้าโศกเสียใจมีที่นั่นความรักมีที่ไหนภัยอันตรายมีที่นั่นรวมความเมื่อสิ่งที่เราทําให้เราทุกข์ก็ได้ตัวเกิดเมื่อเกิดแล้วมันต้องมีความรัก รื่ความรักทาให้ทุกข์ขอพูดทุกอย่างเดียวถ้าเรามีบิดามารดาคนทุกคนต้องมีพ่อมีแม่ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ไม่รู้จะเกิดมายัางไงในคนที่มีพ่อมีแม่เรามีพ่อมีแม่นะพ่อแม่ท่านทุทกข์พวกเราเราอาจจะไม่เห็นแต่ว่าเราก็ทุกข์จะเนื่องจากท่านเหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนดีเรามีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ก็ทุกน้อยหน่อยแต่ถึงยังไงก็ดีชีวิตของเราท่างกระทุกเพื่อเราทั้งชีวิตแต่ว่าเราจะทุกเพื่อท่านก็นหนึ่งเมื่อเราโตขึ้นมา <c oughs> มีสติปัญญาพยายามโน่นทํานีรรน่ดได้บ้าง <c oughs> ก็าสามารถจะช่วยวิดามันดาให้มีความสุขงานการทุกอย่างที่เราทำเพื่อท่านมันเป็นงานการเพื่อความทุกข์เพราะเราต้องทุกข์เข้าไปทำมีความเหนื่อยมีความยากบางครั้งก็ต้องฟันปานตรายอดหลับอดนอนเพื่อได้มาซึ่งทรัพย์สิน นี่รวมความว่าเรามีพ่อมีแม่เราก็ทุกข์เพราะพ่อเพราะแม่แต่คนที่ทุกข์เพราะพ่อเพราะแม่ในพระเจ้าทรงตัดว่าเป็นคนดีมีความกระตันยูรู้คนเรื่องความกรตันยูยกไปเอาความเป็นทุกข์กันก็นแล้วกันถ้าบิดามันดาท่านป่วยเราก็ต้องเพิ่มทุกข์หนัก ต้องหาหมอมารักษาหายาาไม่บริโภคเพื่อกำจัดโรคไปไข้เจ็บการหามาต้องจับจ่ายใช้สอยเรื่องเงินทองเองินทองกว่าจะได้มาก็สสัญญหนักมีความลำบากยากเข็นแต่ก็อย่าลืมนะเท่าที่พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้เป็นคนอากัตัโยูไม่รู้คุณคน แต่ว่าจงทราบบอกอิดามันดาท่านทุกข์เพื่อเราหนักกว่านี้มากท่านทุกข์เพื่อเราตั้งแต่เราอยู่ในคันเราอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าคนที่เคยมีลูกจะรู้สึกว่าเริ่มตั้งคันมันมีทุกข์ขนาดไหนพราะลูกออกมายังเดินไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้พูดไม่ได้ บิดามันดาต้องทุกข์ต่อใจใส่เป็นกรณีพิเศษเหนื่อยกายก็แล้วเหนื่อยใจก็แล้วเหนื่อยทรัพย์สินก็แล้วเพื่อความเป็นอยู่คนงลกยังไงยังไงก็คอยลูกมีชีวิตท่านทุกข์หนักแต่เรามาทุกข์แค่ท่านป่วยไข้มส่สบายจะเปนิกว่าทุกข์เกินไปนะั่นไม่ถูก แล้วก็ทุกพอดีกับความดีของบิดามันดาที่ทุกคนเรามันก็ไม่ถูกมันไม่ถึงยังไม่ได้เสกของท่านแต่ถึงยังไงเราก็ต้องทุกข์ทุกข์อยากจะแห้งสั้หายจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ถ้าบังเอิญท่านไม่หายท่านต้องตายเขานี่หนักมากเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าท่านต้องตายไปนี้ คนที่เป็นที่ป,ปรึกษาที่เป็นทั้งเสือสสำคัญคอยให้สติสมปชัญญะเราอยู่หมดไปกำลังใจจะมีแต่ความอ้างว้างมีความเปล่าเปลี่ยวอารมณ์จิตที่เป็นสุขจะเกือบจะหาไม่ได้เลยนี่กำลังที่เรามีบิดามันดาเราก็ทุกนี่ทุกเพราะบิดามันดานะ แต่อย่าลืมว่าบิดามัรดาและพ่อแม่ท่านทุกข์มากกว่าเราที่ทุกข์เพื่อท่านเะ่ต่อมาถ้าเราเกิดมีคนรักถ้าเรายังไม่มีรักเราก็ยังไม่ทุกข์ถ้ามีคนรักกันมาเริ่มทุกข์ว่าคนรักจะรักเราหรือไม่รักเมื่อเขาบอกว่ารักแล้วเขาจะซื่อสัตย์ต่อความรักหรือไม่ อันนี้กําลังใจมันก็เป็นทุกข์แล้วถ้าหากว่าถ้ามีการมีความรักถ้าเกิดแต่งงานแต่งการกันขึ้นความสุขใจความพอใจมันก็เกิดขึ้นแต่มันก็เพิ่มทุกข์ภาระที่ต้องเอาใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายสามีและภรรยา เรารวมทั้งฝ่ายพวกพ้องของสามีและพัญญาด้วยความหนักใจมันจะเพิ่มขึ้นมามากนี่ความทุกข์มันจะตามมานี่ว่าทัางเรื่องความรักถ้าบังเอิญคนรักป่วยเราก็ทุกข์เพราะคนรักคนรักต้องตายพัดพลาดจากไปเราก็ทุกข์เพราะคนรักนี่ความรักเป็นปัจจัยของความทุกข์ ัน,นด้านเรืความโลภความอยากจะร่ำรวยคนเกิดเมื่อมาแล้ตั้งอยากรวยด้วยกันทุกคนการอยากรวยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความจริงก็เป็นเป็นทุกข์กนนกนแน่นอนเพราะการอยากรวยไ้้ยต้องเพิ่มแรงงานเพิ่มการงานทุกอย่างจะต้องหาไมา่ได้ตามที่เราปรารถนา จะอดหลับอดนอนฟันฝ่านอะไรย,ยังไงก็ตามพร้อมที่จะหามาการหาอย่างนั้นเพืแบ่งกายของความทุกข์เมื่อได้ทรัพย์สินมาแล้วก็ยังไม่หมดทุกข์มันเปลี่ยนจากทุกขามาเป็นทุกเก็บทุกต้องระวังรักษาเกรงว่าทรัพย์สินจะสลายตัวไป ถ้าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นต้องสลายตัวไปความทุกข์หนักม็เกิดขึ้นตัวความว่าการเกิดขึ้นมาเราต้องการาความร่ำรวยจิตมันต้องการจิตต้องการาความร่ำรวยประเภทนี้ก็เป็นการต้องการาความทุกข์ต่อมาขอพูดสันส้นๆจะได้เข้าใจใง่ายๆ ถ้าเรื่องความทุกน์นีเขามรรดาท่านพุทธบริษัททั้นหลายโปรดทราบจะไม่พูดละเอียดแค่ชี้แนะสันส้นๆเท่านั้นเองเพื่อมีความเข้าใจค่า,ารักก็มีทุกโลภก,ก็มีทุกข์อันนี้นเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วในกิเลสมันก็ตามมาอีกนอกจากกิเลสความรักกิเลสความโลกกิเลสความโกรธมันก็ติดตามมา เจ้ากิเลสความโกรธนี่จริงๆมันก็มาจากความรักถ้าเราไม่รักเราก็ไม่โกรธถ้ารักเราจรึงโกรธคนที่เรารักอย่างคู่ครองของเขาเราก็ดีเพื่อนของเราก็ดีบิดามัรดาญาติพี่น้องของเราก็ดีและร่างกายของเราก็ดีเรารักคนที่เรารักทุกคน ถ้าถูกลังแกคมเห็นกันเลียงร้ายมาไรเราก็โกรธบุคคลที่เขาทำอย่างนั้นอันนี้เราก็ไปมองดูคนที่เราไม่รักถ้าความรักไม่มีมันจะไม่มีความทุกข์ทางนี้เพราะอะไรเพราคนที่เราไม่รักเขามีภัยอันตรายขนาดไหนเราก็มีความรู้สึกเฉย ถ้าเกิดล้มเกิดตายขึ้นมาเราก็มีความรู้สึกเฉยๆฉยเขาจะอดอยาขนาดไหนก็ตามเราก็มีความรู้สึกเฉยเเพราะนี่เราไม่ได้รักหากว่าคนของเราที่รักเมียนรายขึ้นมาเราก็โกรธไอโกรธเป็นปัจจัยของความทุกข์อยากจะฆ่ากันอยากจะมีค่าเก่งค่าอยากจะเป็นศัตรูกันอารมณ์ความสุขไม่มีต้องคิดจะทำลายเขา เมื่อยังทำอันตรายเขาไม่ได้กำลังใจก็เต็มด้วยความเดือดร้อนป็นอาการของความทุกข์นี่รวมความมาตัวเกิดตัวเดียวที่ทำให้เราทุกข์ต่อมาความหลงความหลงว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยบิดามันดาผู้มีพระคุณใหญ่ท่านจะต้องไม่ตายจากเรา พัญญาที่รักสามีที่รักบุตรที่ดาที่รักเพื่อนที่รักจะต้องอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยนี่เป็นอาการของความหลงคิดผิดแต่เต้งสิ่งทั้นหลายเหล่านี้จะต้องเป็นไปตามกฎธรรมดาเขาจะทรงตัวอยู่ไม่ได้วาระความแก่เข้ามาถึงเขาจะต้องแก่ วาระความป่วยไข่ไม่สบายเข้ามาถึงเขาก็ต้องป่วยไข้ไม,ม่สบายเมื่อความตายเข้ามาถึงเขาก็จะต้องตายวาระที่จะพ้ภากจากกันตามกฎของกรรมมีขึ้นเขาก็ต้องไปเมื่อเขาไม่ไปเราก็ต้องไปอาการอย่างนี้เราไม่เคยคิดแก่มันมีขึ้น ถ้ามันมีขึ้นมาอะไรเราก็เกิดเป็นทุกข์มอน,นั้นนี่ลงความทุกข์จากความหลงภายนอกและสิ่งที่มีสำคัญจริงๆก็คือหลงภายในภายในไม่มลึกซึ้งอะไรภายในก็เป็นภายนอกเหมือนกันในตัวของเราความรู้สึกของคนมักจะมีความรู้สึกคล้ายกับความเป็นจริง ในเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่เราต้องรับเป็นมรดกตกทอดสืบกันนั่นคือความแก่ความป่วยความพัดพลาดจากของรักของชอบใจและความตายแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดอย่างนั้นหลงซี่ตรร่างกายของเราเป็นเด็กเราอยากเป็นคนหนุ่มคนสาว บางครั้งบางคราวแล้วก็หลงว่าเราหนุ่มเราสาวจริงๆอันนี้เริ่มหลงตั้งแต่เด็กต่อมาองความเป็นหนุ่มเป็นสาวและจิตใจมักจะเหยียดหยามคนแก่ว่ามีกายงกกเก่เงื่อนไม่มีการคล่องตัวแต่ความจริงก็ไม่ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องแก่เหมือนท่านเล่นหลงหนุ่มหลงสาว ให้ความเป็นหนุ่มเป็นสาวมันจะอยู่นานไม่ได้มันก็ค่อยๆเดินคลานเข้าไปให้ความเป็นคนแก่ท่นนี้ถ้าเกิดการแก่เขาจริงๆก็ยังหลงอีกหลงว่าตัวเองยังไม่แก่คิดว่ายังหนุ่มยังสาวท่นนี้ถ้าความแก่มันปรากฏแต่คิดว่ามันไม่แก่การคล่องตัวไม่มีเท่าเดิม สติปัญญาความคิดไม่คล่องตัวเท่าเดิมแต่งกายแรงใจไม่คล่องตัวเท่าเดิมเมื่อต้องการกําลังเท่าเดิมขึ้นมาเมื่อทําไม่ไหวอาการเมื่อเกิดค,ความทุกข์และต่อมาคนแก่บางคนก็รู้ตัวว่าแก่แต่ความจริงความรู้สึกของคนที่มีกิเลสแก่มากแสนมากแต่มีความรู้สึกแก่นิดเดียว บางท่านหมดความรู้สึกคิดว่าไม่แก่เสเลยเจอคนคราวลูกเขาหลานอยากจะได้มาเป็นคู่ครองให้เยอะไปลืมตัวลืมความเป็นจริงนอาการง้อความทุกข์มันก็เกิดตอนนี้เมื่อหลงตัวอย่างนั้นอาการเกิดขึ้นกับร่างกายความแก่เข้ามาถึงความ,มง้อก็เงืเ่อนปลากฏดกดทุกข์ ความป่วยไข้ามาสบายเกิดขึ้นมาในร่างกายของเราก็ทุกข์ความหิวความหายเกิดขึ้นมาก็ทุกข์หนาวเกินไปร้อนเกินไปก็ทุกข์ปวดอุจจาระปัสสาวะก็ทุกข์ต่อมาถ้าทราบข่าวว่าความตายจะเข้ามาถึงเพียงแต่ว่ามีใครสักคนหนึ่งพยากรส่งเดช <c oughs> ว่าเธอเนี่ยจะเส้นชีวิตอายุขัยจะหมดแล้วจะต้องตายชะตาขาดนี่เจอบมากแสนมากวิ่งวุ่นกันกลัดชะตาจะขาดแล้วไม่ขายก็ไม่ทราบแต่ทุนและทรัพย์สินเริ่มขาดทางนี้ที่เพราะอะไรเพราะทุกใจมันมันดานเขาบอกว่าชะตาขาดจะตายก็เลยไม่อยากตาย ไม่อยากให้่าตาเป็นขาดต่อไปก็พยายามไปต่อชะตาไปหาหมอสดอดเคราะ์บ้างไปหาหมอต่อชะตาบ้างไปหาหมอต่ออายุบ้างอันนี้ความจริงมันเป็นไปไม่ได้ถ้าวาระมันเข้ามาถึงจริงๆใครก็ตายอย่าลืมว่าพระอราหารันต์ท่านเป็นยอดของบุคคลดี ตายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจอมอรหันต์ก็สรงนิพพานไม่มีใครจะงตัวทรงกายอยู่ได้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายแต่ความหลงอย่างนี้มันก็มีแต่คนจนได้ความหลงมีมากเท่าไรความทุกข์มีมากเท่านั้นกรวงความว่าความทุกข์ไม่เกิดกับเราอย่าลืมนะ เรื่องความทุกข์เนี่ยบรรดาเพื่อนพิสูจน์สเสมนทั้งหลายค่อยๆค,คิดจงอย่าคิดว่าเราจะเห็นความทุกข์จริงจังครบถ้วนภายในวันเดียวค่อยๆค,คิดบันทีแล้วะน้อยเห็นคนเดินไปเดินมาถ้าพอจะถามก็ว่าเขาไปธุระอะไรคําว่าธุระของเขานั่นเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งหมด ที่เขาต้องเดินไปเพราะใจเขาเป็นทุกข์เรียว่าเสียงนั้นจะไม่สําเร็จสงความปรานาความทุกข์มันมีมาตั้งแต่ก่อนเขาจะเดินมาคนที่เดินร่วมกันเริ่มกําลังของความรักต่างคนต่างก็มีทุกข์คิดให้ดีคนที่อยู่ร่วมกันจนกระทั่งมีลูกมีเต้าทุกคนก็เพิ่มความทุกข์อันนี้สังเกตง,ง่าย มาดูตัวของเราตัง้งแต่วันเกิดถึงวันนี้มันมีความสุขและความทุกข์วันไหนที่เราไม่หิวไม่กระหายไม่ต้องกินข้าวกินปลามีกําลังดีมีไหมก็จ <time> ะตอ,ตอบว่าหาได้ยากถ้ามันมีขึ้นมาจริง,รงๆก็ดีแต่ความจริงมันไม่ม,คมีความหิวกะหายแปลกายของความทุกข์มันมีกับเรา โรคภัยไข้เจ็บมีกับร่างกายของเราการประกอบอาชีพต่างๆเพื่อทรงชีวิตอยู่มีในร่างกายของเราความแก่เป็นประจำวันคลายก็มหมาความตายมีกับเราทุกวันความป่วยไข้ไม่สมบายมีกับเราทุกวันอาการที่เฉียดเฉียดความตายมีกับเราเสมอก็รวมความบองทุกข์ให้เห็น ถ้ามองทุกเห็นแล้วก็ต้องมองจิตใจใช้ปัญญาจุดหนึ่งใช้ปัญญานน้อยคย่อยๆคิดอย่าหักโหมมากเกินไปจะเลยดีค่อยๆค,คิดว่าคนทุกคนในโลกนี่มีสภาพเป็นอย่างนี้สัตว์ทุกตัวในโลกก็มีสภาพเป็นอย่างนี้ คนชั้นดีเหนือคนธรรมาดาทั้งหมดคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แก่ร่างกายคือขันห้าเขาว่าองค์ก็มีสภาพอย่างนี้พวกบุคคลพวกดีรองลงมาคือพระอรหันต์ทั้งหลายท่านทั้งหลายก็ต้องมีสภาพอย่างนี้เช่นเดียวกัน จิตใจของเราก็ยอมรับรับถือกฎของความจริงค่อยๆย,ยอมรับนะครับอย่าฝืนมันเร็วมันไม่มีความรู้สึกได้ง่ายนักหรอกแต่ถ้าเราคิดทุกวันทุกวัน,วนใจิตใจจะเป็นสุขคิดไปคิดมาคิดว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของคนสัตว์ที่เกิดมาการเกิดของคนสัตว์ต้องอาศัยขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าพูดอย่างนี้ก็กลุ้มใจเปล่าๆก็ต้องอาศัยร่างกายคือจิตหรืออาทิตย์สมานากายเข้ามาเสียงในร่างกายเนื้อร่างกายเนื้อที่ประกอบปฏิทัศน์สี่เป็นเรือนร่างหรือเป็นหนุ่นถ้าเป็นเป็นหุ่นสําหรับอาศัยชั่วคราวมันมีอาการสุดโทรม จิตยอมรับกฎธรรมดามองคนทุกคนเขาเต็มไปด้วยความทุกข์มองสัตว์ทุประเภทเห็นก็เต็มไปด้วยความทุกข์มองร่างกายของเรามันเต็มได้วยความทุกข์มันสุดโสมมมันมีทุกขเวทนาทุกวันมองไปมองมาใช้ปัญญาพิจารณาพิจค่อย,ค,อย,ค,อย,ค,อยคิดไปทุกวันวันหนึ่งแ่ละวันเราพบอะไรเราก็พบแต่ความทุกข์ ลืมตาขึ้นมาเราไม่พบความสุขจริงจังสมบัติยิ่งมากความทุกข์ยิ่งมากบริวารยิ่งมากความทุกข์ก็ยิ่งมากแล้วเราจะทำยังไงก็ยอมรับน้ำถือกฎธรรมดาคิดตามที่พระพุทธเจ้าแต่งคิดค่อยคอยคิดว่าความจริงการที่เราเกิดมาเป็นคนนี่เราโงส่สายโง่ การเกิดมาเป็นคนแทนที่จะพบกับความทุกข์ก็ความสุขมันก็พบกับความทุกข์ตลอดเวลาถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์มันจะทุกข์มากกว่าน,นี้เพราะมีความปรารถนาไม่สมหวังสัตว์มีความรู้สึกเท่าคนแต่ความปรารถนาไม่สมหวังเท่าคนมันก็ทุกข์มากขึ้นเป็นอสูรกายเป็นเปรต แต่เป็นสัตว์นรกจะหนักขึ้นไปกว่านี้ถ้าเราไปเป็นเทวดาหรือพรมก็มีความสุขชั่วคราวไม่ช้าไม่นานก็ต้องโดดก,กลับมาทุกข์อีกฉะนั้นเราจะต้องหาทางความปลดทุกข์ด้วยการยอมรับรับถือทุกข์มันเสียเลยยอมรับความจริงว่าทุกข์ที่มาจากร่างกาย ร่างกายมีมันได้เพราะอาศัยความเกิดเป็นเหตุจะนั้นเราก็ใช้ปัญญายอมรับทับือว่ามองร่างกายของใครก็ตามร่างกายทุกร่างกายจะต้องมีความแก่เข้ามาครอบงำทุกวินาทีอาการของความแก่เป็นยังไงกำลังกายสุดผิวพันสุดผมเผ่าสุด ฟันหักหมอหลอกอสุดเตอิปัปญญาโสมและก็ชีวิตเดินก็ไปหาความตายความเปลี่ยนแปลงร่างของร่างกายจะไม่มีเมื่อความแก่เข้ามาถึงคิดไว้ว่านี่เป็นธรรมดาของมันแล้วก็สักวันหนึ่งอันหนาในเวลาไม่ช้านักมันก็ต้องตายเป็นเรื่องของร่างกาย นอกจากนั้นร่างกายมีขึ้นมาแล้วมันก็มีความป่วยไขเป็นธรรมดาเป็นเรื่องของมันหากว่าเราไม่มีมันหรือมันไม่มีเราอาการทุกอย่างนี้จะไม่มีกับเราเมื่อบองเห็นทุกบรรดาแทนพุทพธบริษัทต้องใช้ปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงมองไปมองมาจนทัางใจเห็นว่าร่างกายเป็นทุกแต่ลงของใจไม่มีทุก ตัวนี้นะที่พระพุทธเจ้าต้องการที่ผมพูดทุกมาตั้งเยอะแยะในความจริงมันยังไม่ใกล้ไม่เฉียดไม่หมดกับไปหรอกมันได้เล็กน้อยแต่วนไปวนมาเพื่อความเข้าใจของบันดาท่านพุทธบริษัทจุดที่มีความสำคัญคือมองเห็นร่างกายเป็นทุกข์ร่างกายของเราเป็นทุกข์ร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นทุกข์ ร่างกายของสัตว์กจมันทุกข์แต่ใจของเราไม่ทุกข์ใจของเราไม่ทุกข์เป็ไงเพราะใจมีปัญญาใช้สังขารุปเปก้ายานคือวางเฉยในร่างกายยอมรับนักถือตามความเป็นจริงว่าร่างกายสภาพจริงของมันเป็นอย่างนี้ ที่เราต้องเข้ามาใส่ร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุทา้งสีแล้วความโง่เง่าเต่าตนของเราสมัยใช่ก่อนมีปัญญาแต่ไม่ได้ใช้ปัญญามีตามองแล้วไม่จำมีหูได้ยินเสียงแล้วไม่จำตามองเห็นเด็กจากเด็กเป็นหนุมนหน่มเป็นสาวจากหนุ่มเป็นสาวเป็นคนใบกลางคนจากวใยคนเป็นคนแก่ แล้วก็คนป่วยให้ไม่สมบายคนยากคนจนคนร่ำคนรวยมีฐานะไม่เสมอกันคนขัดคอกันคนทะเลาะกันคนมีทุกข์พะลุพะเต่าเยอะเห็นแต่เราไม่จำเพราะที่เราไม่จำอย่างนี้เราจรึงมีมีความทุกข์หูก็ได้ยินสภาพอย่างนี้เราไม่จำอีกจึงมีความทุกข์แต่ชาตินี้เราจะจำละ เราจะจำแล,แล้วเราก็จะละเรียกว่าจำละจำไม่ว่าขึ้นชื่อร่างกายอย่างนี้สภาพมันเป็นทุกข์เราก็จะมีร่างกายอย่างนี้ชาติเดียวเป็นชาติสุดท้ายจิตวางเฉยในร่างกายเอาแกหรือเชิญจะนยายใหญ่จะแก่ก็เชิญแก่ป่วยหรือป่วยก็เชิญจฉันทราบ แต่การเจ็บไข้าไมาสบายรู้แต่ใจไม่เป็นทุกข์แล่เรมเป็นสุขถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมันเท่านี้ระบรรดา่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าท่านเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ใจหมดทุกข์มอไรถือว่าจบจิตในพระพุทธศาสนาระบรรดา่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนน่าการที่จะก้าวข้าาความดีต่อไปขนา้าต้องรู้จักทุกข์ ถ้าบุคคลใดรู้จักทุกครบท้วนบุคคลนั้นเป็นพระอรหันต์แล้วก็จงอย่าพยากรณ์่าผมเปหนตนล่ะนี่พลนผมพูดตามลีลาขาององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นถ้าถามว่าสมุทัยล่ะก็ไม่ต้องพูดละผมขอยืนยันว่าบุคคลใดเห็นทุกทั้งหมดบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ เห็นทุกแล้วก็มีสังขารุปเปค่าญาณวางเฉยในทุกเท่านี้จบกิจพระพุทธศาสนาวันนี้หมดเวลาขอพูดเพลินไปขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่เพื่อนบิสธธุทั้งในนามนดายาโยมพุทธศาสน,านิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี